เรื่องของโปรตีนเนี่ยเป็นอะไรที่ได้ยินกันบ่อยมากเลยใช่ไหมครับ โดยเฉพาะในวงการฟิตเนส แต่ข้อมูลนี่สิครับ โอ้โห เยอะแยะไปหมด จนบางทีก็สับสนเหมือนกัน วันนี้เราจะมาเคลียร์กันให้ชัดๆครับ มาเจาะลึกกันถึงแก่นของวิทยาศาสตร์จริง ๆ ว่าด้วยเรื่องโปรตีนกับการออกกำลังกาย ใช่แล้วครับ เราไม่ได้เอาข้อมูลมาจากไหนก็ไม่รู้นะครับ ข้อมูลทั้งหมดที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยมาจากเอกสารจุดยืนอย่างเป็นทางการของสมาคมโภชนาการการกีฬานานาชาติ หรือที่เรียกสั้นๆว่า ISSN ซึ่งถือเป็น เรียกว่าเป็นมาตรฐานทองคำของวงการนี้เลยก็ว่าได้ครับ เป็นความรู้สึกที่หลายๆ คนน่าจะเคยเจอ คือแบบเราทุ่มเทแรงกายแรงใจในยิมสุดๆ เลยนะ แต่อะทำไมร่างกายมันไม่เปลี่ยนไปอย่างที่หวังไว้สักที บางทีปัญหามันอาจจะไม่ได้อยู่ที่การออกกำลังกายอย่างเดียวก็ได้นะครับ แต่อาจจะอยู่ที่สิ่งที่เราเติมเข้าไปในร่างกายนี่แหละ ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ ง่ายๆเลย การออกกำลังกายเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่เราไปทุบกำแพงเก่าๆ ให้มันพังลงมา แล้วโปรตีนล่ะ โปรตีนก็คืออิฐกับปูนชุดใหม่เอี่ยมเลย ที่จะเข้ามาซ่อมแซม แล้วก็สร้างกำแพงนั้นขึ้นมาใหม่ ให้มันแข็งแรงกว่าเดิม ใหญ่กว่าเดิมด้วยซ้ำ โอเคครับ งั้นเรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่า คำถามแรกเลยที่ต้องตอบให้ได้ก็คือทำไมทุกคนถึงพูดถึงโปรตีนกันจังเลย แล้วจริง ๆ แล้วเนี่ยเจ้าโปรตีนมันทำหน้าที่อะไรกันแน่ในร่างกายของเรา คำตอบมันอยู่ในกระบวนการที่ชื่อว่าการสังเคราะห์โปรตีนของกล้ามเนื้อ หรือที่เราเรียกย่อๆว่า MPS ครับ ฟังดูอาจจะวิชาการหน่อยนะ แต่จริง ๆ มันก็คือกลไกหลักที่ร่างกายของเราใช้ในการซ่อมแซม แล้วก็สร้างกล้ามเนื้อให้มันใหญ่ขึ้น แข็งแรงขึ้นนั่นเอง ประเด็นที่น่าสนใจมากเลยก็คือ การออกกำลังกายเนี่ยมันเป็นแค่ตัวเปิดสวิตช์เท่านั้นเองครับ แต่ถ้าไม่มีโปรตีนที่เปรียบเสมือนกับเชื้อเพลิงเครื่องยนต์สร้างกล้ามเนื้อที่ว่านี้ มันก็ทำงานไม่ได้อยู่ดี พูดง่ายๆคือ 2 อย่างนี้มันต้องมาคู่กันเสมอ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้เลย มาถึงคำถามที่โหเป็นคำถามยอดฮิตตลอดกาลเลยก็ว่าได้ แล้วตกลงเราต้องกินโปรตีนเท่าไหร่กันแน่ในแต่ละวัน เอาล่ะ เรามาดูตัวเลขจริง ๆ จากงานวิจัยกันเลยดีกว่าครับ คือถ้าเป็นคนทั่วไปเลยนะ ที่ไม่ค่อยได้ออกกำลังกายอะไรมากๆ ค่าที่แนะนำหรือ RDA เนี่ยเขาจะแนะนำไว้ที่ 0.8 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวันอ่ะอย่างเช่นสมมติว่าหนัก 70 กิโล ก็ต้องการโปรตีนประมาณ 56 กรัมจำตัวเลขนี้ไว้ก่อนนะครับ เพราะตัวเลขต่อไปที่จะได้เห็นเนี่ยมันต่างกันเยอะเลย และนี่ครับตัวเลขสำหรับคนที่ออกกำลังกาย ดูสิครับ ISSN แนะนำให้เพิ่มปริมาณขึ้นไปถึง 1.4 ถึง 2.0 กรัมต่อน้ำหนักตัว 1 กิโลกรัมต่อวันเลยนะ คือมันมากกว่าคนทั่วไปเกือบ 2 เท่า หรืออาจจะ 2 เท่าตัวเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญที่สุดเลยก็คือ ถ้าเป้าหมายของเราคือการสร้างและรักษากล้ามเนื้อ การกินโปรตีนให้อยู่ในช่วงนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญที่สุดเลย โอเค นั่นคือยอดรวมต่อวัน แล้วถ้าเป็นต่อมื้อล่ะ ในแต่ละมื้อต้องกินเท่าไหร่ งานวิจัยก็ชี้ให้เห็นชัดเจนเลยครับว่า การกินโปรตีนคุณภาพดีๆ ครั้งละประมาณ 20-40 กรัมเนี่ย มันจะสามารถกระตุ้นกระบวนการสร้างกล้ามเนื้อหรือ MPS ได้แบบเต็มที่ที่สุดเลย เอาละครับ เรามาต่อกันที่อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องถกเถียงกันมานานมาก ๆ นั่นก็คือเรื่องหน้าต่างอนาโบลิก หรือที่หลายคนเรียกว่าช่วงเวลาทองหลังออกกำลังกาย ที่บอกว่าเราต้องรีบรีบกินโปรตีนทันทีเลยนะคำถามคือมันสำคัญขนาดนั้นจริง ๆ เหรอ และภาพนี้มันอธิบายได้ชัดเจนมากเลยครับ ไอความเชื่อที่ว่าเรามีเวลาแค่ 30 นาทีหลังออกกำลังกายเนี่ย มันไม่จริงซะทีเดียว ความเป็นจริงก็คือร่างกายของเราจะยังอยู่ในภาวะพร้อมรับโปรตีน เพื่อไปซ่อมแซมและสร้างกล้ามเนื้อ ได้นานถึง 24 ชั่วโมงหลังออกกำลังกายเลยนะครับ ย้ำว่า 24 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้าจะให้จัดลำดับความสำคัญกันจริง ๆ นะครับ อันดับหนึ่งเลยสำคัญที่สุดคือ ปริมาณโปรตีนรวมที่กินในแต่ละวันครับ อันนี้ต้องถึงก่อน รองลงมาคือการกระจายโปรตีน กินให้สม่ำเสมอตลอดวันทุกๆ 3-4 ชั่วโมง ส่วนการรีบกินหลังออกกำลังกายทันทีเนี่ยมันก็ดีครับ ถือว่าเป็นโบนัส แต่ไม่ใช่ปัจจัยชี้เป็นชี้ตายอะไรขนาดนั้น โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วว่าต้องกินเท่าไหร่ และเมื่อไหร่ คำถามต่อไปที่ตามมาติดๆเลยก็คือ แล้วเราควรกินโปรตีนจากไหนดีล่ะ คือคุณภาพของโปรตีนเนี่ยเขาจะวัดกันที่สิ่งที่เรียกว่ากรดอะมิโนจำเป็นหรือ EAAA และในบรรดากรดอะมิโนพวกนี้เนี่ยมันมีพระเอกอยู่ตัวหนึ่งครับ ชื่อว่าลิวซีน เจ้านี่แหละครับ ที่เปรียบเสมือนกับกุญแจที่ใช้บิดสตาร์ทเครื่องยนต์สร้างกล้ามเนื้อของเราเลย อ่ะ มาดูตารางนี้กันครับ สรุปมาให้เห็นภาพชัดๆเลย จะเห็นว่าอย่างเวย์โปรตีนเนี่ยมันจะดูดซึมเร็วมาก แถมมีลิวซีนสูงปรี๊ดเลย เลยเหมาะมากๆที่จะดื่มหลังออกกำลังกาย แต่ในทางกลับกันลองดูเคซีนสิครับ มันจะค่อยๆ ปล่อยกรดอะมิโนช้าๆ อันนี้เลยเหมาะที่จะกินก่อนนอน เพื่อให้กล้ามเนื้อมีอาหารหล่อเลี้ยงไปตลอดทั้งคืน และแน่นอนครับว่าแหล่งโปรตีนจากอาหารปกติอย่างไข่เนื้อวัว หรือแม้กระทั่งโปรตีนจากพืชก็เป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมมากๆเหมือนกัน แล้วก็มาถึงประเด็นสุดท้ายท้ายสุดแต่สำคัญไม่แพ้เรื่องอื่นเลยนะครับ นั่นก็คือเรื่องของความปลอดภัย เพราะมีหลายคนเลยที่กังวลว่า เฮ้ย กินโปรตีนเยอะขนาดนี้มันจะเป็นอันตรายต่อร่างกายหรือเปล่า ใช่เลยครับ นี่คือคำถามที่ได้ยินบ่อยที่สุดเลย กินโปรตีนเยอะๆ ระวังไตพังนะ ไอความเชื่อนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปยังไง และมันเป็นเรื่องจริงมากน้อยแค่ไหนกันแน่ เรื่องนี้เราไปฟังจากผู้เชี่ยวชาญโดยตรงกันเลยดีกว่าครับ ในเอกสารของ ISSN เนี่ยเขาฟันธงไว้ชัดเจนเลยว่าสำหรับคนที่มีสุขภาพดีและออกกำลังกายเป็นประจำ ข้อกังวลที่ว่านี้ไม่มีมูลความจริงครับ แล้วไม่ใช่แค่พูดลอยๆนะครับ เพราะมันมีงานวิจัยที่ไปติดตามนักกีฬาที่กินโปรตีนสูงมากๆ คือระดับที่มากกว่า 3 กรัมต่อน้ำหนักตัว แล้วตามดูเป็นปีเลยนะครับ ผลก็คือไม่พบผลกระทบที่เป็นอันตรายต่อการทำงานของตับและไตแต่อย่างใดเลย โอเค งั้นเรามาสรุปเป็นแผนปฏิบัติการง่ายๆ 3 ข้อกันนะครับ ข้อ 1 คำนวณเป้าหมายโปรตีนรวมต่อวันของตัวเองให้ได้ก่อน ข้อ 2 แบ่งการกินออกเป็นมื้อย่อยๆตลอดทั้งวัน และข้อ 3 เลือกแหล่งโปรตีนที่มีคุณภาพสูงเข้าไว้ และคำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ในวันนี้ก็คือ เมื่อตอนนี้เรามีคัมภีร์โปรตีนอยู่ในมือแล้ว เราจะเอาความรู้ทั้งหมดนี้ไปปรับใช้กับแผนโภชนาการของตัวเองยังไง เพื่อให้ไปถึงเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ให้ได้ พลังในการเปลี่ยนแปลงอยู่ในมือของทุกคนแล้วครับ